ผักหนาม สรรพคุณและข้อควรระวัง คุณค่าทางโภชนาการ ผักหนาม 100 กรัม ให้พลังงาน 18 แคลอรี่ ประกอบด้วย โปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต ใยอาหาร วิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 วิตามิน C แคลเซียม ธาตุเหล็ก และฟอสฟอรัส นอกจากให้คุณค่าทางโภชนาการสูงแล้ว ผักหนามยังมีประโยชน์และสรรพคุณดังนี้ ลำต้นผักหนามมีรสเผ็ดชา ใช้เป็นยาแก้ไอ แก้กระหายน้ำ ขับเสมหะ ขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะเหลืองหรือแดง ผิวหนังเน่าเปื่อยเป็นหนอง ใช้ต้มเอาน้ำอาบแก้อาการคันเนื่องจากพิษหัด เหือด ไข้ออกผื่นสุกใสดำแดง ทำให้ผื่นหายเร็ว และใช้เป็นยาถอนพิษ บ้างก็ใช้ลำต้นแห้งทำเป็นยารักษาโรคผิวหนัง ตำรายาไทยจะใช้ทั้งต้นเป็นยาแก้ปัสสาวะพิการ ส่วนในอินเดียจะใช้ทั้งต้นเป็นยาแก้ปวดท้อง ปวดตามข้อและโรคผิดปกติเกี่ยวกับลำไส้ ใช้น้ำคั้นจากต้นเป็นยาแก้ริดสีดวงทวาร และใช้ลำต้นและผลเป็นยาแก้อาการผิดปกติเกี่ยวกับคอ ตำรับยาแก้ผิวหนังเน่าเปื่อยเรื้อรัง เท้าเน่าเปื่อย หรือศีรษะเน่าเปื่อย เป็นแผลเรื้อรัง ให้ใช้ลำต้นผักหนามนำมาต้มเอาน้ำชะล้าง หรือบดให้เป็นผง แล้วนำมาทาบริเวณที่เป็น เหง้า ใช้เป็นยาขับเสมหะ แก้ไอ ใช้ต้มกับน้ำอาบ แก้คันเนื่องจากพิษหัด เหือด สุกใสดำแดง และโรคผิวหนัง บางก็ใช้เหง้าฝนกับน้ำกินเป็นยาถ่ายพยาธิ ใบผักหนามใช้เป็นยาแก้ปวดท้อง แก้ไอ ส่วนในศรีลังกาจะใช้ใบเป็นยาแก้ปวดท้องและอาการปวดอื่นๆ ใช้ก้านใบบดให้เละแล้วนำไปให้โคกระบือกินครั้งละน้อยๆ เป็นยาแก้การผิดปกติเกี่ยวกับคอ ก้านและใบใช้เป็นอาหารสำหรับเลี้ยงโคกระบือ นำมาตำกับเกลือให้โคกระบือกิน ทำให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ เพราะผักหนามมีฮอร์โมนบางชนิด และสารบางตัวที่มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งจะช่วยในการส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันโรคได้อีกทางหนึ่ง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้มีการทดลองนำผักหนาม โดยใช้ส่วนของก้านแก่และใบแก่มาบดผสมลงไปในอาหารไก่ พบว่าน้ำหนักของไก่เพิ่มขึ้นมากกว่าไก่ที่เลี้ยงด้วยอาหารที่ผสมยาปฏิชีวนะเกือบ 20% และมีการกินอาหารได้มากกว่า แต่ต้นทุนค่าอาหารยังต่ำกว่าการใช้ยาปฏิชีวนะ ซึ่งเหมาะกับอุตสาหกรรมการเลี้ยงไก่เป็นอย่างมาก ข้อควรระวัง ใบ ก้านใบและต้นผักหนาม มีสารไซยาไนด์ โดยเป็นสารพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบการไหลเวียนของเลือด เมื่อรับประทานเข้าไปดิบๆ จะทำให้อาเจียน กล้ามเนื้อทำงานไม่ประสานกัน กล้ามเนื้ออ่อนแรง กล้ามเนื้อกระตุก หายใจลำบาก มึนงง ไม่รู้ตัว ชักก่อนจะหมดสติ มีอาการขาดออกซิเจน ตัวเขียว ถ้าได้รับมากจะทำให้โคม่าภายใน 10-15 นาที และเสียชีวิตได้ เมื่อได้รับพิษจะต้องทำให้อาเจียนออกมา แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการล้างท้อง ดังนั้นก่อนนำมารับประทานจะต้องทำให้สุกหรือดองเปรี้ยวเพื่อกำจัดพิษไซยาไนด์เสียก่อน